สวัสดีครับ ก็มาสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะฮะ ก็จะเป็นการตอบคำถามแบบสั้นๆนะฮะ เพราะผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะฮะ แล้วถ้าอ่านชื่อใครผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คำถาม จากคำถามแรกจากคุณยูริฮิคารุ หนัง top สามที่พี่ชอบที่สุดเรื่องอะไรครับ เอาเป็นหนังดราม่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมาชอบหนังหลายแนวมาก หนังดราม่าอันดับหนึ่ง What Dreams May Come ครับ ของโรบินวิลเลียม อันดับที่สอง I Am Sam ส่วนอันดับที่สาม Truman Show ของจิมแคร์รีแล้วกัน อันนี้แค่หนังดราม่านะ คำถามที่สองจากคุณ New บี เอ็น เค สี่สิบแปด พี่มีแรงบันดาลใจที่จะทำ spoil หนังจากอะไรครับ ผมเนี่ยทำคลิปออกมาครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูหนังเรื่องที่ผม spoil พอไปดูจบปุ๊บ แล้วก็มาคุยกับผม ฟัง spoil จบ แล้วก็มาคุยกันว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ สนุกตรงไหนยังไงประทับใจยังไง แล้วก็มาคุยกันครับ คำถามต่อไปนะครับ จากคุณชนโมบาย พี่มีแฟนไหม ยังไม่มีแฟนครับ มีแต่ภรรยาครับ <laughs> คุณอาร์มเซอร์ ถ้าไม่ spoil หนังคิดว่าจะทำอะไรครับ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยฮะ เพราะว่าหนังที่ spoil ยังมีอีกเพียบเลยนะฮะ เป็นกระบุงเลย จากคุณนิ่มนวลศรีสุข พี่สูงเท่าไหร่คะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนครับ คุณโอกามิคิทาจิ พี่อายุเท่าไหร่ ไม่เกิน สี่สิบ ครับ บอกแค่นี้ละกัน กลัวแก่ คำถามที่สาม พี่ชอบกินอะไร ถ้าเกิดเป็นผลไม้เนี่ยผมชอบกินแตงโมฮะ พี่เกลียดอะไร นึกยังไม่ออกเลยนะฮะตอนนี้ ข้อหก ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไร ชื่อแชมเปี้ยนนะฮะ แต่หลายๆคนเรียกกันสั้นๆว่าแชมป์ครับ คนต่อไป คุณมือใหม่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด พี่อายุเท่าไหร่ และทำไมถึงชอบอดัมแซนเลอร์ อดัมแซนเลอร์เนี่ย หนังที่เขาเล่นน่ะ ส่วนมากจะเป็น feel good ครับ แล้วหนังเรื่องแรกๆที่ผม spoil ผมก็เลย spoil หนังพวกแนวแนว feel good ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อน คุณพัดลอย พี่สูงเท่าไหร่และเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ครับ คุณด็อกทีวี พี่คิดว่าจะทำช่อง YouTube จนอายุเท่าไหร่ครับ โอ้ อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ เอาเป็นว่าจนกว่าไม่มีคนดูก็แล้วกัน คุณสุวรรณี อรันแสงติชัย พี่ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด ตะกี้ดราม่าไปแล้ว เอาแอคชั่นมั่งละกัน ชอบเจ้าหนุ่มหมัดเมาสองครับ คุณนนท์ซุปเปอร์ซีซาร์มีใครเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มทำ spoil หนัง ถ้าเกิดเป็นไอดอลที่แบบว่าให้ทำคลิปนี้เนี่ยไม่มีเลยฮะ คือผมอะเริ่มต้นด้วยการรีวิวหนังเลย อ่า เพราะอยากจะให้ทุกคนมาคุยกับผมเท่านั้นเอง มาเซโม ซี เอช พี่เป็นใครครับ เป็นคน spoil หนังครับ คุณจิระแมว พี่ชอบดาราคนไหนมากที่สุดครับ ทำไมถึงชอบ ดาราที่ผมชอบนี่เยอะมากเลยนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าผมมาชอบอดัมแซนเลอร์ เพราะผมมาทำคลิปหนังของเขาเยอะมาก งั้นก็ตอบว่าอดัมแซนเลอร์ก่อนละกัน ทำไมถึงชอบ เพราะว่าหนังที่เขาแสดงเขาแสดงดีฮะ ผมก็ชอบที่เขาแสดงด้วย แสดงได้น่ารักดี คุณรพีพันธ์ ทำไมพี่อยากทำ YouTube คะ ที่ทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนไปดูหนังที่ผมแนะนำไปครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาคุยกับผมนั่นแหละ คุณลิ้นแก้ม ที แซด พี่มีงานประจำทำไหม หรือ spoil หนังคืองานประจำ มีงานประจำครับ แต่หลังๆเนี่ยเวลาที่ใช้ในการทำคลิปหนัง spoil เนี่ยเริ่มเยอะกว่างานประจำแล้วครับ คุณ เอส เอ็ม ชาชักพี่เป็นเกย์ไหมไม่ใช่ครับ คุณ Goodbye Music คิดยังไงถึงมาทำช่องเกี่ยวกับการ spoil หนัง ชอบหนังแนวอะไรมากที่สุดคะและเป้าหมายของพี่คืออะไรเออชอบหนังแนวอะไรมากที่สุด ดูทุกแนวเลยฮะ มันแล้วแต่อารมณ์ครับ คือถ้าเกิดวันไหนอารมณ์ดีเนี่ยผมก็จะดูพวก horror thriller ได้หมดเลย ถ้าวันไหนอารมณ์เสียเนี่ยผมก็จะไปเน้นพวกแอคชั่นหรือ comedy มากกว่าครับ เป้าหมายของพี่คืออะไรคะ ตอนนี้อยากให้ได้ล้าน sub ครับผมแหมเวอร์ไปนิดนึงนะฮะ คุณอะไรเนี่ย Q E U S T Q T H พี่คิดอย่างไรถึงทำช่อง spoil หนัง คือตอนแรกเนี่ยมาทำช่องรีวิวหนังครับ รีวิวเสร็จก็มาเป็น preview preview เสร็จก็กลายเป็นสรุปเนื้อเรื่อง พอสรุปเนื้อเรื่องเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นเล่าเรื่องอธิบายแล้วก็เป็น spoil นี่แหละครับ คุณเลิฟเลิฟโล่เงินมาหรือยังครับ ยังไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านครับ กักตัวอยู่ที่อื่น คุณโมมี่ดิก เอ ไอ ซี พี่เคยดูหนังผู้ใหญ่ไหมครับ สิบแปด บวก เคยดูครับ ดูบ่อยด้วย สิบแปด บวกที่ผมพูดถึงนี่หมายถึงพวกหนังเลือดสาดนะฮะ ซอมบี้เรื่องอะไรพวกนี้ฮะ คุณตอรันโต้น้ำเมียง ผมนึกถึงฟาสยังไงไม่รู้นะฮะ ใช้ผู้หญิงแบบไหนจ๊ะ ใช้ยังไงฮะ ใช้แล้วก็ทำก็ใช้ครับ <laughs> คุณหลิวคัมเฮีย มีหนัง comedy ของอดัมแซนเดอร์ไหมคะ ถ้ามี spoil ค่ะ มีครับ วันก่อนเพิ่งดูเรื่องกิลมอร์พลังช้างไปครับ เดี๋ยวสักพักก็จะ spoil ให้ฟังนะครับ คุณแบงก์กับเบลอยากเห็นหน้าพี่ครับผม ตอนนี้ขอปิดหน้าไปก่อนนะครับ พี่ขี้อายมาก พูดผิดผิดถูกถูก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปตัวแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ล้าน sub ล้าน sub เดี๋ยวเปิดชัวร์ คุณตามุตมิ Channel พี่จะทำอะไรในช่องที่นอกจากการ spoil หนังไหมครับ ดูทุกคลิปครับ ขอบคุณครับที่ดูฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ แต่งานอดิเรกผมเนี่ยมีอยู่สี่อย่าง คือ หนึ่ง ดูหนัง สอง ฟังเพลง สาม เล่นเกม สี่ ดูการ์ตูน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ทำแล้วจริงๆเนี่ยคงจะสี่อย่างเนี่ยฮะเลือกมาอย่างหนึ่งแน่ๆ เพราะว่าชอบ คุณกุนส์บูสกายพี่ครับผมอยากรู้ว่าตอนเด็กพี่อยู่โรงเรียนอะไร แล้วพี่ชอบวิชาไหนมากที่สุด และพี่รู้จักคนที่ spoil หนังใน YouTube กี่คน แล้วมีใครบ้าง ตอนเด็กอยู่โรงเรียนอนุบาลระยองครับ ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุดเลยครับ พี่รู้จักคนที่ spoil หนังไหม รู้จักนะฮะ เข้ามาทักกันทางเพจ มีอยู่หลายคนเหมือนกัน คุณ พี วาย จี Channel พี่เลี้ยงหมาหรือแมวตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงเลยครับ เมื่อก่อนเคยเลี้ยงทั้งคู่เลย คุณแบรี่เบอร์ตัน พี่ชอบหนังเรื่อง Mission Impossible ไหมครับ ชอบครับ ทอมครูซผมดูแทบทุกเรื่องเลย ยกเว้น Top Gun นะฮะ Top Gun ยังไม่ได้ดู สอง ถ้าหนังเรื่อง Avenger เผด็จศึก Iron Man ยังไม่ตาย พี่คิดว่าเหตุการณ์จะไปทางไหนครับ และถ้ากัปตันยังอยู่จะเป็นยังไงต่อครับ ยังอยู่ทั้งคู่ผมว่าคงทะเลาะกันอีกนะฮะ เพราะว่าสองคนนี้ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ชอบกัปตันครับ เชียร์ครับ ทีมแคปครับ สาม อยากให้สรุปหนังเรื่องเจมส์บอนด์ได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ต้องเป็น เวอร์ชั่นของ Pierce Brosnan ขึ้นไปนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยดูเลยฮะเวอร์ชันพวกนั้น คุณมาวินบอลช็อตแทน พี่เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ คุณแมวแมวพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ เป็นคนจังหวัดระยองครับ คุณลิปเปอร์เกมเมอร์ทำไม channel ที่ spoil หนังชอบปล่อยคลิปเรื่องเดียวกันเวลาใกล้ๆกันด้วยครับ คาใจมานานแล้ว แต่ผมคิดว่านะฮะ คงจะเป็นที่ว่ามีคนไปขอหนังเรื่องนี้ในหลายๆ channel เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนมา spoil ใกล้ๆกันคล้ายๆกันครับ คุณแอนสยามโอไทยแลนด์พี่เคยลบคลิปไหม เคยครับจำได้เลย สอง ครั้ง คลิปแรกเนี่ย The Time Traveler Wife ลบเพราะว่าผมตัดต่อผิดครับ มันตัดต่อแล้วมีซ้ำกัน อ่า แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเนี่ย ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ละ แต่มันเห็นก้นครับ แล้วมันติดเซ็นเซอร์ ผมก็เลยไปใส่โมเสก ใช้ตัดต่อใน YouTube เลย ตัดต่อโมเสกใส่ปุ๊บ คลิปใช้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องลบแล้วอัพใหม่ครับผม คุณทิปแมท ซี เอช กักตัวอยู่บ้านทำอะไรบ้าง นอกจากที่ทำประจำอยู่แล้ว วิ่งครับ เพราะว่ากักตัวอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ยมันเยอะขึ้นครับคุณสหรัฐยั่งยืน ประเทศไทยกับอเมริกาพี่ชอบที่ไหน ประเทศไทยสิครับ เพราะว่าผมไม่เคยไปอเมริกาครับ ผมไม่มีตังไป คุณทีวีต้น พี่ได้เงินจาก YouTube ตอนกี่ sub จำไม่ได้ฮะ ตอนนั้นว่ากี่ sub รู้แต่ดีใจมากครับผม เป็นคนไทยต้องกินพริกไทย เป็นคนจีนต้องกินขนมจีน พี่คิดว่าหนังเรื่องอะไรให้ความหมายกับพี่มากที่สุด แบบว่าดูแล้วลืมไม่ลง มีผลกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ รักและติดตามนะคะ ขอบคุณครับเออที่ประทับใจมากที่สุดเลยคือ What Dreams May Come ครับ มันเป็นหนังดราม่าที่ดูเรื่องแรกแล้วก็ร้องไห้เลย ดูปุ๊บร้องปั๊บซึ้งมาก แต่มีผลกับการใช้ชีวิตไหม น่าจะเป็นในแง่มุมความรักนะครับ คุณชนิการขุนอ่อน พี่เป็นทาสแมวหรือทาสหมา จริงๆชอบหมามากกว่าแมวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเคยเลี้ยงแล้วมันตายไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เลี้ยงต่อครับ ชอบพันธุ์สปิตครับ น่ารักดี ปากเปราะดีผมชอบ คุณพี่เนโร พี่ใช้เพลงอะไรบ้างครับ เวลา spoil หนัง แต่หลักๆเลยจะมี Remember ครับคือทุกเพลงเนี่ยจะเป็นเพลงฟรีจาก YouTube หมดเลยฮะ ผมใช้เพลงฟรีพวกนั้นหมดเลย ฤดูที่ฉันเหงาเหงาหัวใจ เคยทำงานอะไรก่อนมาทำ YouTube ครับ ค้าขายครับ คุณ วี พี Godzilla Official ทำไมพี่ถึงมาทำ spoil หนังครับ มีเหตุการณ์หนึ่ง ผมจะไปดูหนัง Maleficent ภาคสอง เสร็จแล้วเนี่ยผมจำภาคแรกไม่ได้ครับ ผมก็เลยทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องภาคหนึ่งขึ้นมาแน่ทุกคนน่าจะเคยดูกัน แล้วหลังจากนั้นพอทำสรุปไปปุ๊บผลตอบรับมันค่อนข้างดีมาก หลายๆคนก็เลยขอเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา แล้วมันก็กลายพันธุ์กลายเป็น spoil หนังนี่แหละครับ คุณเบสเบส พี่ใช้โปรแกรมอะไรอ่านหน้าจอเลยครับ ผมใช้ Windows สิบ ครับ ก็จะใช้ Windows สิบ ตัวนี้ฮะ อ่านหน้าจอไปเลยครับ คุณ ซี เอช เอ็น เอ็ม อยากให้พี่ spoil หนังจิมแคร์รีเรื่อง Grinch ค่ะ โอ้จิมแคร์รีนี่ผมชอบหลายเรื่องนะฮะ ดูเข้ามาตั้งแต่ The Mask เนาะ เดี๋ยวทำแน่ๆครับผม เดี๋ยวจะไล่ทำหนังของเขาไปเรื่อยๆนะฮะ คุณชิสกิโอ เอ๊ะ คุณคุ้นตะกี้งงๆกันใช่ไหม ทำหนังแนวซอมบี้ได้ไหมครับ ได้ครับ ต้องบอกว่ามีคน spoil หนังซอมบี้เยอะมาก ผมก็เลยมองว่ากลัวทำไปแล้วก็ไปซ้ำช่องเขาฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ spoil หนังซอมบี้เท่าไหร่ครับ คุณครีมไอซ์ทำไมถึงชื่อช่องนี้คะอ๋อ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งชื่อว่า Champ Movie Review นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันดูไม่เป็นทางการ ดูไม่โปร ผมก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็น Champ Studio เออมันดูโปรดี ทั้งๆที่ฝีมือไม่โปรหรอก คุณสแตมนนท์ประสิทธิ์ พี่คิดอย่างไรถึงมาทำ YouTube ครับ และคิดยังไงถึงมาทำ spoil หนังครับ ต้องบอกว่าที่มาทำ YouTube เนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนั้น YouTube เนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่ผมสามารถคุยโต้ตอบและทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูได้ คุณสุรันทาจันทรมณี พี่ชอบหนังเรื่องอะไรมากที่สุดและเพราะอะไร หนัง horror แล้วกัน ปกติหนังผียังไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แต่ผมขอพูดเรื่องหนึ่งแล้วกันกำลังจะทำด้วย Don't Knock Twice ครับผม เคาะสองทีอย่าให้ผีเข้าบ้าน หนังเรื่องนี้เข้าไปดูในโรง แล้วไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลย เน้นไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลย แต่ไปดูแล้วรู้สึก เฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งยังไงเนี่ย รอฟัง spoil แล้วกันนะครับ ก็จบทุกคำถามแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย สักเดือนละหนแล้วกัน เดี๋ยวมาทำ Q and A แล้วกัน แล้วผมจะมาตอบทุกวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ